สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อหุ้น Food and Drink ทำธุรกิจอะไร น่าลงทุนไหม บริษัท Food and Drink ก่อตั้งในปีพ.ศ. สองห้าสองแปด บริษัทประกอบธุรกิจหลัก คือเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มแปรรูป ตามความต้องการและคำสั่งซื้อของลูกค้า ภายใต้แบรนด์ของลูกค้ารวมทั้งผลิตสินค้าภายใต้แบรนด์ของตัวเอง ทั้งนี้บริษัทได้จัดจำหน่ายทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ในทวีปเอเชีย ทวีปยุโรป และกลุ่มประเทศ เอ อี ซี รวมถึงการส่งออกทางอ้อมโดยผ่านผู้ซื้อในประเทศ โดยมีสัดส่วนการส่งออกไปต่างประเทศโดยตรงที่ร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า และจำหน่ายในประเทศร้อยละ สี่สิบสองจุดหนึ่ง ในปีพ.ศ. สองห้าสามหก ได้แปรสภาพเป็นบริษัทมหาชนและเข้าเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ในปีพ.ศ. สองห้าสี่เจ็ด บริษัทได้ขยายสายการผลิตไปยังการผลิตเครื่องดื่มบรรจุ ขวดพลาสติก และได้ร่วมทุนกับบริษัทฮอนชวน จำกัดก่อตั้งบริษัทฮอนชวน เอฟ ดี Packaging โดยบริษัท Food and Drink ถือหุ้นร้อยละ สามสิบห้า เพื่อผลิตขวดฝา พลาสติก และฉลากครับในปี สองห้าหกสอง บริษัทฮอนชวน เอฟ ดี Packaging ก็มีรายได้ สามร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท กำไร สิบสอง ล้านบาท ในปี สองห้าห้าหก บริษัทได้พัฒนาสินค้าใหม่ของบริษัทเอง ประเภทเครื่องดื่มภายใต้แบรนด์ซัมเมอร์ ออกสู่ตลาด สอง ชนิด คือน้ำบ๊วยและน้ำว่านหางจระเข้ในปี สองห้าหกสอง บริษัทได้ลงทุนขยายสายการผลิตอาหาร กลุ่มอาหารพร้อมทาน ที่มีทั้งแบบแช่แข็งและแช่เย็น เพื่อรองรับการขยายตัวของตลาด นโยบายการทำธุรกิจของบริษัทจะเน้นเรื่องคุณภาพสินค้าเป็นหลัก สินค้าส่วนใหญ่ของบริษัทจะเป็นเกรดพรีเมียม ใช้วัตถุดิบสดจากธรรมชาติ ดังนั้นลูกค้าต่างประเทศส่วนใหญ่ของบริษัทจะเป็นลูกค้าระดับบนถึงกลาง ลูกค้า ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าที่ติดต่อค้าขายกันมานาน มีความสัมพันธ์อันดีกับบริษัท เนื่องจากลูกค้ามีความมั่นใจในคุณภาพของสินค้า ทั้งนี้ผลิตภัณฑ์ต่างๆของบริษัทประกอบด้วยผักผลไม้ เครื่องแกง น้ำแกง เครื่องเทศ ซอส น้ำผักผลไม้ เครื่องดื่มนานาชนิด ตลอดจนการนำส่วนประกอบต่างชนิด มาผสมผสานขึ้นเป็นสินค้าใหม่ ซึ่งเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ลดความเสี่ยงทั้งทางด้านการตลาดและด้านวัตถุดิบ ตลาดต่างประเทศบริษัทสามารถขยายตลาดไปยังทุกทวีป โดยบริษัทได้ส่งออกไปยังต่างประเทศกว่า สิบ ประเทศ โดยมีประเทศออสเตรเลีย ร้อยละ สามสิบเก้าจุดหนึ่ง เป็นตลาดใหญ่ รองลงมาคือกลุ่มประเทศ เอ อี ซี ร้อยละ ยี่สิบหก ประเทศญี่ปุ่น ร้อยละ สิบสามจุดหก ประเทศในทวีปยุโรป ร้อยละ สิบจุดเจ็ด ประเทศสหรัฐอเมริการ้อยละ ห้าจุดหนึ่ง ประเทศในทวีปเอเชีย ร้อยละ สามจุดสี่ แอฟริกาใต้ ร้อยละ สองจุดหนึ่ง ตลาดในประเทศบริษัทได้เริ่มขยายตลาดในประเทศตั้งแต่ปี สองห้าสี่แปด โดยได้ลงทุนในเครื่องจักร อาคารสำหรับผลิตสินค้าประเภทเครื่องดื่ม โดยเน้นที่ตลาดในประเทศ และมีการส่งออกเป็นส่วนเป็นบางส่วน เนื่องจากมีลูกค้าต่างประเทศที่สนใจสินค้าประเภทชา พร้อมดื่ม และน้ำผลไม้พร้อมดื่ม โดยการพัฒนาดังกล่าวบริษัทได้คำนึงถึงหลักความปลอดภัยและสุขอนามัยของผู้บริโภคเป็นสำคัญ ส่งผลให้บริษัทได้รับการรับรองการจัดการด้านสุขลักษณะการผลิต หรือ จี เอ็ม พี และระบบการวิเคราะห์อันตรายและจุดวิกฤตที่ต้องควบคุม หรือ เอช เอ ซี ซี พี และ บี อาร์ ซี จากอังกฤษ จึงทำให้สินค้าของบริษัทมีคุณภาพเป็นที่เชื่อถือ รายละเอียดของสินค้าต่างๆที่ผลิตและจำหน่ายทั้งต่างประเทศและในประเทศประกอบด้วย หนึ่ง ผักผลไม้เครื่องเทศ อาหารบรรจุภาชนะปิดผนึก สอง น้ำผักผลไม้และเครื่องดื่ม สาม อาหารพร้อมทาน การจัดหาผลิตภัณฑ์และวัตถุดิบบริษัทมีโรงงานที่มีกำลังการผลิตรวม หกหมื่น ตัน วัตถุดิบประเภทพืชผักผลไม้มีทั้งการจัดซื้อผ่านพ่อค้าคนกลางและซื้อจากเกษตรกรทั่วประเทศประมาณ หกสิบ ราย บรรจุภัณฑ์ต่างๆ เช่นกล่อง ฉลาก ขวดฝาและกระป๋องส่วนหนึ่งได้ทำการสั่งซื้อจากผู้ผลิตภายในประเทศประมาณ ห้าถึงสิบ ราย มูลค่าการซื้อวัตถุดิบ ปี สองห้าหกสอง ก็เป็นวัตถุดิบภายในประเทศ เก้าสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่างประเทศ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ บริษัทได้แบ่งลักษณะของการขายเป็นทั้งรูปแบบของการส่งออกและการจำหน่ายในประเทศ โดยที่ไม่ได้จำกัดประเภทสินค้า ทั้งนี้ในการรับผลิตสินค้าไปยังต่างประเทศ บริษัทจะคำนึงถึงข้อกำหนดของประเทศคู่ค้าเป็นหลักสำคัญ ดังนั้นบริษัทจึงใช้กลยุทธ์การพัฒนาผลิตภัณฑ์และการทำการตลาด ร่วมกับคู่ค้าเพื่อดำเนินการผลิตให้ถูกต้องตามกฎของประเทศนั้นๆ ตรงตามข้อกำหนดและความต้องการของคู่ค้า ซึ่งจะส่งผลให้คู่ค้าเกิดความมั่นใจสูงสุด ว่าสินค้ามีคุณภาพได้มาตรฐานสากล พร้อมที่จะรับภาวะการแข่งขันในตลาด และจะได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคเป็นอย่างดี ส่วนตลาดในประเทศนั้นบอกบริษัทจะเป็นผู้ผลิตสินค้าที่ผลิตภายใต้เครื่องหมายการค้าของบริษัท ภายใต้มาตรฐานและคุณภาพการผลิต เช่นเดียวกับสินค้าที่ผลิตเพื่อการส่งออก สำหรับงานที่รับจ้างผลิตบริษัทยังคงนโยบายที่จะทำการผลิตตามข้อกำหนดของลูกค้าเป็นหลัก สำหรับในการส่งออกต่างประเทศลักษณะลูกค้าจะแบ่งเป็นสามประเภทคือ นายหน้าหรือตัวแทนผู้นำเข้า ลูกค้าที่เป็นนายหน้าจะเป็นตัวกลางในการช่วยเจ้าของตราสินค้าผู้จัดจำหน่ายในการหาผู้ผลิตที่ผลิตสินค้าได้ตรงตามความต้องการและได้ค่านายหน้า เป็นค่าตอบแทน ผู้จัดจำหน่ายซึ่งผู้ผลิตอาจต้องจ่ายค่านายหน้า ให้กับผู้แนะนำผู้จัดจำหน่าย เจ้าของตราสินค้าจะว่าจ้างผู้ผลิตโดยตรงในการผลิตสินค้า ภาวะการแข่งขันในปัจจุบันอุตสาหกรรมผักผลไม้มีการแข่งขันที่รุนแรงขึ้น รวมถึงภาวะความไม่แน่นอนของวัตถุดิบ บริษัทจึงได้ลดปริมาณการผลิตของสินค้ากลุ่มนี้ เพราะไม่สามารถที่จะแข่งขันได้ โดยเฉพาะกับคู่แข่งจากประเทศจีน ส่วนการแข่งขันจากต่างประเทศนั้นประเทศไทยได้เปรียบในด้านของคุณภาพและมาตรฐานของโรงงานที่อยู่ในระดับแนวหน้าของโลก แต่เสียเปรียบในด้านของราคา ซึ่งเกิดจากผลผลิตต่อไร่ที่ค่อนข้างต่ำและคุณภาพของวัตถุดิบที่ไม่ได้มาตรฐานคงที่ ปัญหาสารเคมีตกค้าง ตลอดจนค่าแรงและสวัสดิการที่ปรับขึ้นตลอดเวลาตามนโยบายของรัฐ จึงทำให้สินค้าของประเทศไทยมีราคาสูง เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศในภูมิภาคเดียวกัน เช่นจีน เวียดนาม และอินโดนีเซีย แนวโน้มการดำเนินธุรกิจในอนาคตของบริษัทมีเป้าหมายที่จะดำเนินการขยายตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ และสร้างสินค้าแบรนด์ของบริษัทเอง โดยใช้อาคารเครื่องจักรและอุปกรณ์ที่มีอยู่ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งนี้บริษัทมีแผนในการลงทุนที่ต้องใช้เงินทุนในการเพิ่มประเภทสินค้า โดยมีการลงทุนสำหรับการซื้อเครื่องจักรเพื่อปรับปรุงและขยายการผลิตที่เหมาะสม กับความต้องการของลูกค้า ด้วยภาวะการแข่งขันจากประเทศคู่แข่งที่มากขึ้นทำให้ประเทศไทยต้องเสียส่วนแบ่งการตลาด ให้กับประเทศคู่แข่งมากขึ้น ดังนั้นการที่บริษัทจะรักษาส่วนแบ่งตลาดไว้ได้ จะต้องสร้างความแตกต่าง ในเรื่องของคุณภาพและบริการจึงจะรักษาฐานลูกค้าไว้ได้ และหนึ่งในนั้นคือการมีระบบ เอช เอ ซี ซี พี ซึ่งเป็นระบบคุณภาพสากลสำหรับอุตสาหกรรมการผลิตอาหาร ที่เป็นที่เชื่อถือ ซึ่งบริษัทได้รับรองโดย ที คิว ซี เอส ไอ Certification จากประเทศออสเตรเลีย ความเสี่ยงด้านการตลาดธุรกิจหลักของบริษัทคือการรับจ้างผลิตสินค้าตามความต้องการของลูกค้า ดังนั้นรายรับของบริษัทจึงแปรผันตามปริมาณสั่งซื้อ และความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจของลูกค้าเป็นหลัก ซึ่งเป็นปัจจัยที่บริษัทไม่อาจควบคุมได้อย่างไรก็ตามบริษัทได้วางแนวทางลดความเสี่ยงดังกล่าวด้วยกลยุทธ์ การร่วมธุรกิจกับลูกค้าอย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นร่วมกันวิเคราะห์ วิจัยแนวทางการทำการตลาด ของลูกค้าอาทิ การจัดรายการส่งเสริมการขายไปจนถึงการร่วมคิดค้นพัฒนาสินค้าใหม่ ที่มีความแตกต่างเพื่อให้ลูกค้ามีสินค้า ที่แตกต่างจากคู่แข่ง อันส่งผลให้ลูกค้าสามารถดำเนินธุรกิจได้ นอกจากนี้เพื่อป้องกันความผันผวนของตลาดต่างประเทศ ทั้งจากปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจโลก การกีดกันทางการค้าของกลุ่มสหภาพยุโรป ตลอดจนเป็นการเพิ่มส่วนแบ่งการตลาดภายในประเทศไปพร้อมกัน บริษัทจึงได้ขยายกำลังการผลิต ส่งผลให้ช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาสัดส่วนของตลาดภายในประเทศ มีอัตราการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยในปี สองห้าหกสอง บริษัทมีสัดส่วน การส่งออกต่อการจำหน่ายในประเทศอยู่ที่ ร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด ต่อ สี่สิบจุดสาม ความสามารถในการทำกำไร ความเสี่ยงด้านความสามารถในการควบคุมต้นทุน หากลูกค้ามีจำนวนมากและผลิตภัณฑ์มีหลากหลายชนิดมากเกินไป จะทำให้ควบคุมต้นทุนลำบาก เพราะเมื่อมีสินค้าหลายชนิดมากเกินไปสินค้าแต่ละชนิด จะขายได้จำนวนน้อยจึงทำให้ประสิทธิภาพในการผลิตไม่ได้ประสิทธิภาพและส่งผลกระทบ ต่อต้นทุนให้สูงขึ้น ดังนั้นบริษัทจึงต้องพัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพ และรสชาติอร่อย ในสินค้าที่ต้องการให้เป็นที่นิยมเพื่อสร้างยอดขายให้สินค้าชนิดนั้น มากขึ้นกว่าการกระจายยอดขายสินค้าหลายชนิด แต่มียอดขายน้อย รายได้ในปี สองห้าหกสอง ของ เอฟ แอนด์ ดี ก็มีรายได้อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท กำไร หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาท โครงสร้างรายได้ในปี สองห้าหกสอง ก็มีมูลค่าการจำหน่ายในต่างประเทศอยู่ที่ร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด มูลค่าจำหน่ายในประเทศ ร้อยละ สี่สิบจุดสาม ยอดขายแยกตามประเทศในปี สองห้าหกสอง กลุ่มประเทศ เอ อี ซี ก็มีรายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านบาท ประเทศในทวีปยุโรป สี่สิบเจ็ด ล้านบาท ประเทศในทวีปเอเชีย สิบสี่จุดแปด ล้านบาท ญี่ปุ่น ห้าสิบเก้าจุดสี่ ล้านบาท ออสเตรเลีย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท แอฟริกาใต้ เก้าจุดสอง ล้านบาท สหรัฐอเมริกา ยี่สิบสองจุดหนึ่ง ล้านบาท ในประเทศ สามร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท รวมมีรายได้ ในปี สองห้าหกสอง เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท ครับ ข้อมูลทั่วไปของ บริษัท Food and Drink ก็มีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น หนี้สินรวมเพิ่มขึ้น ส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น รายได้รวม เพิ่มขึ้น กำไรสุทธิ เพิ่มขึ้น อาร์ โอ เอ หรืออัตราส่วนผลตอบแทนจาก สินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น อาร์ โอ อี หรืออัตราส่วนผลตอบแทนผู้ถือหุ้น เพิ่มขึ้น มี พี อี หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไรอยู่ที่ สองร้อยสามจุด สองเก้า เท่า มี พี บี วี หรืออัตราส่วน ราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปด เท่า มีมูลค่าหุ้นทางบัญชีเท่ากับ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดสี่ บาท F&D ก็ไม่จ่ายเงินปันผลนะครับ F&D มีพาอยู่ที่ สิบ บาท มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือฟรีโฟลตอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นใหญ่ นายเกษม ดีไมตรี สิบแปดจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ เจ ดับเบิลยู International เก้าจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ มิสเตอร์ลี แปดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นางสาว ไวฮุยลี หกจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ คาวาโชฟู้ด ห้าจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนหุ้นจดทะเบียน ก็มี สิบเจ็ดจุดหกสอง ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ สิบสี่จุดแปดศูนย์ บาท สูงสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้าศูนย์ บาท F&D ก็มี Market Cap อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท เป็นลำดับที่ หกร้อยหกสิบเอ็ด ในตลาดหลักทรัพย์ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ